ผมต้องบอกเลยว่าการลงทุนเนี่ยเราจะต้องยอมรับความเสี่ยงของการขาดทุนให้ได้ท่านผู้ชม นั่นก็คือผมเนี่ยจะทำการซื้อกล่องที่ต้องใช้เงินทุนเท่านั้นถึงจะสามารถซื้อได้ แล้วก็เอามาเปิดแบบนี้ เพื่อที่จะ 19 Robux OP Pack <laughs> คือผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เปิดมามันก็มีขึ้นน่ะ เอาเป็นว่ามา ไหนๆมันก็ขึ้นแล้วก็เอาสักหน่อยก่อนอื่น ตอนนี้เนี่ยเราเปิดกล่องแรกมาแล้ว เงินที่ผมจะได้มีทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้แต่น่าจะไม่ขาดทุนนะ ได้กำไรมา 355 ท่านผู้ชม แล้วก็เอามาขายทางด้านนี้ ซึ่งเราเนี่ยมีลูกค้าอยู่ คืออะไรกด Q drop เหรอ กด Q กด Q กด Q drop เอ้าแล้วกด 2อ๋อกด X คือ all drop กด X อ๋อ all drop ได้เลย โอเค แล้วก็รอให้ลูกค้าเนี่ยมาซื้อของ เชิญครับคุณลูกค้า ทางเราเนี่ยมีเก้าอี้ไม้ จั่นจ่ายใช้สอยกันตามสบาย มีค้อนด้วยนะ มีดอกไม้ด้วย มีอะไรต่างๆนานา เชิญเลยครับคุณลูกค้า ก่อนอื่นเนี่ยเหมือนว่าเขาจะให้เราเนี่ยมาอัปเกรด อัปเกรดคอนเทนเนอร์ อันนี้คืออะไร อ๋อไม่ได้อัปเกรด แต่ว่าเป็นการซื้อคอนเทนเนอร์เพิ่ม อันนี้อีก100อ่ะ เปิดมา คือขาดทุนไหมไม่รู้ อันนี้1 day 1คืออะไรอ่ะรับไม่ได้อีก โอ้โห อะไรขึ้นเยอะมาก อ่ะ อันนี้ขาดทุนไหม บวก253 บาท ไม่ขาดทุนนะ เพราะว่า คือกล่องแค่100เดียวผมจะขาดทุนได้ยังไง <laughs> ถ้าเกิดขาดทุนนี่ก็แปลกแล้ว เอาเป็นว่ากล่องนี้คือเป็นกล่อง OP ที่ผมได้มากล่อง OP นี่มันราคาเท่าไหร่ ดูก่อนสิกล่อง OP กล่อง OP เนี่ยเหมือนว่าจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่วะ กล่อง OP นี่ราคาเท่าไหร่อ่ะมันไม่บอกอะไรขึ้นเยอะมาก คือกล่อง OP เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคือกล่องอะไร กล่องแห่งดวงดาวเอาเป็นว่าลองเปิดดู อันนี้ 1,000 2,000 49 21 1,000 โอเค คือเหมือนว่า <laughs> จะไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาของมาขายสักหน่อย ขายลงไป คืออ่ะลงไปให้หมดเลย แล้วก็มาเหลืออีก1ชิ้นนะฮะ มาดูซิว่าเราได้เงินเท่าไหร่ 6,000 เลย ได้เงินเยอะมากแล้วกล่องนี้ กล่องนี้ ได้กำไรคืนเท่าไหร่ 300 ได้อยู่ 300 ก็ได้อยู่ ดูที่ store สักหน่อยดีกว่า มีอะไรน่าซื้อมั้ง อันนี้ ไอเทมคูณ2อ๋อ คือ ผมว่าผมเอาอันนี้ดีกว่า เพิ่มโชคแบบว่าสูงสุด คืออันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันสำคัญมากไง คือเราอาจจะได้ของที่มันดีขึ้น อันนี้มา1อัน เพิ่มโชคสูงสุดเรียบร้อย แล้วก็ เอาอันนี้คอนเทนเนอร์เอาอันนี้มาด้วย49คืออ๋ออันนี้ผมเป็นเจ้าของแล้วอ๋อผมเป็นเจ้าของแล้วเหรอเนี่ยแล้วก็อันนี้เพิ่มขนาดไอเทมเหรอเอาไว้ก่อนแล้วกันนะเอาไว้ก่อนขอดูในส่วนของตรงนี้ก่อนว่าเราเนี่ยจะได้ของที่มันดีขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเอาโชคขั้นสุดมาเลยท่านผู้ชมเอาเป็นว่าผมมีเงินอยู่ 3,000 ผมสามารถ เปิดกล่องนี้ได้ 3,000 เอามาเลยคือจะขาดทุนไหมเนี่ย <chuckles> กล่อง 3,000 คือ 94 1 อื้อฮือ 3,000 3,000 1,000 โอ้โฮ ขาดทุนแน่ โอ๊ย บวกต้นทุนอยู่ บวกมา 2,000 อ๋อ รายได้ ได้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเป็นว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าโชคมันอาจจะยังไม่เยอะพอ เอานี้มาด้วยดีกว่า คืออันนี้เนี่ยน่าจะเพิ่มโชคให้เราอีกระดับหนึ่งนั่นเองท่านผู้ชม คือผมเน้นไปที่โชคอย่างเดียวแล้วกันนะ เน้นมาอันนี้ เอาโชคมา คือเพิ่มโชคเต็มที่แล้วใช่ไหมตอนนี้ แล้วก็มาดูซิ ตอนนี้มีเงิน 4,000 กล่อง 3,000 เอามาอีก 1 กล่อง มาดูซิว่า เราเนี่ยจะได้อะไรดีๆ เฮ้ย 17,000 มีของ 17,000 อะ 2,500 30 17,000 900 Oh my god 18,000 บาท มาเลยครับพี่ คือผมมีเงินแล้ว ผมมีเงินแล้ว ซื้อครับซื้อ จับจ่ายใช้สอยกันเลยครับพี่ ซื้อกันไปเยอะๆ ซื้อกันไปเยอะๆ 3,000 แล้ว 18,000 ไม่ออกอะ 18,000 อะพี่ ซื้อไปดิ ซื้อไปเลย ลูกใหญ่ขนาดนี้ไม่มีที่ไหนแล้วนะพี่ มันต้องแบบนี้สิ เอาเป็นว่า คอนเทนเนอร์ 3,000 เอา 3,000 มาก่อน อันนี้ 10,000 อันไหน 10,000 อ่ะ อันนี้ 10,000 อันนี้ 10,000 เอา 10,000 มา ได้2 ได้2 แล้วก็ 3,000 มาอีก1 ตอนนี้เหลือ 400 ขาดทุนไหมไม่รู้นะ กล่อง 10,000 <chuckles> กล่อง 10,000 อะ ขาดทุนไหมวะ เฮ้ย 12,000 อื้อหือ ไม่ขาดทุนแล้ว กำไร 9,000 กล่องนี้ กล่องนี้อะ อุ๊ย 14 700 อันนี้ 1,200 1,300 52,826 บาท 63 บาท โอ้ my god อันนี้ โอ้โห บวกไปอีก 47,000 นะฮะ ส่วนอันนี้อะ อันนี้บวกอีก 800 19,000 โอ้ my god 500 คือร่ำรวยเงินทอง เงินทองไหลมาเท <laughs> คือบอกได้เลยว่า ร่ำรวยจัดตอนนี้ท่านผู้ชม เอาเป็นว่า เก็บมาอีก เก็บมาอีก มันต้องแบบนี้แหละ เพราะว่าเรานั้นจะต้องเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดก่อนอื่น อัปเกรดก่อน คนมาซื้อของ มาซื้อกันเยอะๆนะ อ๋อ ยังอัปเกรดไม่ได้เพราะว่าเงินยังไม่ถึง ตอนนี้เนี่ยผมว่าเอากล่อง 25,000 มาเลย อ่ะ 1 กล่อง แล้วก็กล่อง 10,000 มาอีก 2 กล่อง มาดูซิว่าเราเนี่ยจะได้อะไรบ้าง อ่ะ กล่อง 25,000 ก่อนเลย ของเยอะนะ 1,600 380,000 300,000 <chuckles> อันนี้ 11,000 โอ้โห my god อันนี้ 600 อันนี้ 1,000 300,000 นี่เป็นรองเท้าท่านผู้ชม โอ้โห อันนี้ 6,000 อื้อหือ กำไร 301,000 คือผมว่าอันนี้เนี่ย อันนี้500 5,000 1,700อันนี้ 20,000 โอ้ได้อยู่ได้อยู่กำไร 20,000 ส่วนอันนี้อะ โอ้โฮขาดทุนแน่เลย อันนี้น่าจะขาดทุนยับเยินนะ <chuckles> ขาดทุน 5,000 นะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมเริ่มเข้าสู่ความร่ำรวยโอ้โฮทองอร่าม ทองอร่าม กล่อง 25,000 มาเลยกล่อง 25,000 ดูสิ อันนี้ได้อะไรไหม อันนี้มันต้องมี600 120,000 102,000 โอ้โฮอันนี้อะ 1,800 4,000 29,000 โอ้โฮกำไร กำไรทั้งนั้นท่านผู้ชมคือต้อง <chuckles> กำไรแน่นๆเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมขอลองเปิดกล่อง 50,000แล้วกันนะเพราะว่า เราเนี่ยมีเงินอยู่กล่อง 50,000 ดูซิว่ากล่องนี้ กำไรหรือขาดทุน อันนี้500 1.48M ท่านผู้ชม 1.48M โอ้โฮ โอ้โฮ คืออันนี้เท่าไร100 50,000 อื้อฮือ 1.5M คือรวย <chuckles> รวยล้นฟ้าจัดเอาเป็นว่าซื้อกล่อง 50,000 มาก่อน กล่อง 50,000 ต่อไปกล่องเท่าไร 100,000 เอากล่อง 100,000 มาเลย กล่อง 100,000 อื้อฮือได้อีกได้อีกอื้อฮือได้อีกกล่อง 100,000 ทั้งหมดนะท่านผู้ชมตอนนี้เอาเป็นว่าเปิดเลย กล่องแรก 18,000 3,000 4 2เก็บมา 26,000 35,000 17,000 25,000ได้กำไรไหม กำไร 64,000ส่วนกล่องนี้ กล่องนี้ 4,000 14,000 6,000 16,000 8,000 ดูสิ7โอเค มันน่าจะขาดทุน 9,000 ครับยังได้อยู่ยังรับการขาดทุนได้อยู่ อันนี้ ของเต็มแล้วต้องเอาของมาขายสักหน่อย ลงของไปให้หมดตอนนี้คือถ้าเกิดมีคนมาซื้อเนี่ยผมน่าจะรวยในระดับหนึ่งเลยนะก่อนอื่นเดี๋ยวเก็บอันนี้มาให้หมดเก็บมาดูซิว่าได้กำไร 7,000 ส่วนอันนี้อะ อันนี้อะเก็บมาให้หมดเลย ดูซิได้กำไรเท่าไร โอ้โฮขาดทุน 49,000 <chuckles> เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย เราทำได้แค่รอครับรอให้คนเนี่ยมาซื้อของให้หมดร้านของเราก่อนแล้วกันนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ